ตัวที่สามแล้วคนดูยังไม่ไปไหนเลย อ่ะฝากแชร์หน่อยนะจ๊ะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมเอาโชคลาภกลับไปด้วยนะคะ อ่า ในเรื่องของแนวทางก็ อยากให้ทุกคนดูเพื่อเป็นตัวเลือก นะคะเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชค เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคน ดูเพื่อความบันเทิงนะคะแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแบบพอประมาณ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวงอยู่กับบุญวาสนาเนาะเออ อ่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ เห็นไหมเอ่ย แล้วตัวสุดท้ายอะไรอ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ งวดที่แล้วมีใครได้ไหมหนึ่งสี่แต่เสียดายเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบไปไม่ถึงเพราะว่า เราเจาะเอ่อเอ้ยเลขธูปมันอ่าอะไรนะ หนึ่งห้าสี่ใช่ไหมเออบางคนก็จะไม่ค่อยได้ อาจจะไม่ได้จับนะคะ เออเพราะว่าน่าจะจับยากนิดหนึ่งเหลือตัวสุดท้าย อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณอ่าความรักความเมตตาแล้วก็กำลังใจนะคะที่ยังคอยส่งกำลังใจโดยการผ่าน การกดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็พอแล้วจ้า พอแล้วแค่นี้ก็โอ้โห นะคะอย่างน้อยเราก็ยังมีกำลังใจ เนาะอ่ะ ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสค่ะ แชร์สองแชร์ขู่แค่นี้ก็หรูแล้วแม่อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ เลขอ่าเห็นชัด อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่แคปก่อน แคปใบแนวทางนะคะ ใบแนวทางโฉมใหม่ แต่เออแต่คนให้หน้าเก่านะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไปโมไปอะไรนะ เออใบแนวทางโฉมใหม่ แต่คนให้ หน้าเก่า นะคะอ่ะชัดเนาะคุณแม่ชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดพรุ่งนี้เข้าที่ท็อปเจริญเลย น่าคุณแม่หนูก็ว่ามันชัดแล้วนะ เอออุตส่าห์มา ไลฟ์อยู่ข้างบ้านเนี่ย อืมอุตส่าห์มาไลฟ์นั่งไลฟ์อยู่ข้างบ้านอาศัย ไวไฟ เพื่อนบ้านเอานะ รบกวนช่วยชัดๆให้ให้หน่อยนะอ่ะชัดไหมเห็นไหม ลำบากอีกแล้ว อืมไอเราก็เป็นกระเทยก็ลำบากอยู่แล้วเนาะอ่าต้องมาให้หูให้หวยลำบากกว่าเดิมอีก อืมสนับสนุนกันหน่อยเร็วอ่ะ อืมเป็นกระเทยก็เหนื่อยพอแล้วนะ อ่ะ เจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปด นะคะเดี๋ยวปีหน้าเราเจอใหม่เจอกันในเวอร์ชั่นของเจ๊ฟองเบียร์ เก้าเก้าเก้าแล้วก็สิบ สิบ สิบค่ะ รับรองคุณขา เออปังแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ โอเคนะ get นะคุณแม่ get นะ อ่ะใครแคปแล้วฝากใครแคปแล้วฝากกดเลขห้าหน่อยค่ะแม่ รบกวนคุยหน่อยนะรบกวนคุยด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้ดิฉันคุยคนเดียวเพราะว่าดิฉันเวลาดิฉันคุยคนเดียวเนี่ย เพื่อนๆอ่าที่อยู่ ข้างหลังดิฉันเขาคิดว่าดิฉันบ้า มันยืนคุยกับใครนะคนเดียวนักหนานะโอ้โหงวดที่แล้วต้อง งวดที่แล้วนี่คือจึ้งนะ ผิดแต้มเดียวพลาดแต้มเดียว อืมศูนย์ห้ากับศูนย์เอ้ยศูนย์ให้ศูนย์หกออกศูนย์ห้าเอ้ยศูนย์เก้า อ่ะ วันนี้ก็ไม่ต้องผิดเพี้ยนอะไรนะห้าศูนย์ก็คือห้าศูนย์ อ่ะห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ เออ ถ้าห้าไม่มาก็นั่นแหละร้านใครร้านมันจองเอาจะเมาร้านไหนก็เมา ยอมใจใช่ไหมอืม ฉลองสิไม่ยอมหรอก อืม หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเดือนส่งท้ายปีแล้วอุ้ยตายไวมากใช่ไหม อุ้ยไวจริง อ่ะบางคนถามงวดที่แล้วเข้าหรือไงพูดมากจังอ่ะ อันนี้รีวิวนะคะไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายนะรีวิวรีวิวรีวิวให้คุณผู้ชมดู รีวิวนะคะ หรือจะรีรีข้าวสารก็ได้แล้วแต่คุณแม่เลย อ่ะงวดที่แล้วหนึ่งห้าสี่ค่ะ นะคะหนึ่งห้าสี่ก็ถ้าจับก็ได้หนึ่งสี่นะนะคะอ่ะงวดนี้ ซี เอฟ ทูบทำไงคะทูบอ่าที่เจ๊ได้อ่าเจ๊ฟองเบียร์ได้ทำการจุดอยู่ด้านหน้าคือธูปมหารวยแปดแปดแปด Capture ค่ะ ขออนุญาตนะคะ มือไม้อ่อนนะคะ ทำตัวไม่ถูกไม่ไม่ค่อยได้สัมผัสรางวัลที่หนึ่งสักเท่าไหร่ก็เลย ตื่นเต้นตื่นเต้นนิดหนึ่งนะคะคุณแม่ อืม อืมตื่นเต้นนิดหนึ่งนะ อย่าถือสานะคะ อย่าถือสาหนูเลยอ่ะเห็นไหมเอ่ยเห็นเห็นไหม อะไรอ่ะเห็นนะ สามสามเก้า นะคะอุ้ยราคาไอ้นี่เลยอ่ะนี่เมื่อก่อนอ่าสมัยก่อนนะย้อนไปประมาณสองปีปีก่อนปีกว่าๆต้องบอกก่อน เออ ซึ่งไปตรงตรงกับค่าเข้ากลุ่มดิฉันด้วยนะคะเมื่อก่อนสามสามเก้าอ้างสิทธินะอ่ะโอเคดิฉันถอยก่อนให้ดูเลขธูปอีกครั้งหนึ่งอ่ะในเรื่องของแนวทาง อ่ะใครจะตำไทยหรือตำอะไรก็แล้วแต่ก็ อ่าเพจเราปักหมุดไว้แล้วนะสามารถแอดไลน์ เข้าไปถามได้ใช่ค่ะเจ๊ใช่จ้าอ่ะ ผิดพลาดประการใดหรือผิดถูกยังไงก็น้องไม่ว่ากันกราบขออภัยด้วยนะคะ อ่าให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงเพื่อสนุกสนานอย่าไปซีเรียสมากแม่ เออยิ่งเราซีเรียสมากเหมือนมันแบบว่าเออไปเค้นไปอะไรมันมากจัดเนาะ อืม จะเพี้ยนเอาเออเราเอาตามนี้แหละ อ่ะ ก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว เลขธูปก็สามสามเก้าอ่ะก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วเนาะแล้วก็ อ่าแนวทางนะคะแนวทาง วันนี้ให้ห้าค่ะขอให้ห้ามา ขอให้ห้ามาล่างสามสามเก้าขอให้ไปออกบนก็แล้วกัน นะคะสามสามเก้าขอให้ออกบน อืมส่วนล่างก็ห้าศูนย์แค่นั้นแล้วจบจะไปอะไรคิดเยอะแยะเนาะ เออออกให้มันง่ายๆอย่างเงี้ยสิ อืม ไม่ไม่ไม่จนจ้าไม่จนโหถ้าออกนะไม่จนเลยจ้า เอ๋ได้ไปตั้งกี่งวดแล้วแล้วโหแบ่งแบ่งให้ถูกสักงวดก็ไม่ได้เนาะ เจ้านี่ก็อืมเค็มเหลือเกิน เออขอถูกหวยดีๆไม่ชอบชอบโดน อืมโดนเบี้ยวไงโดนเบี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบี้ยวนะ อย่าไม่ต้องบ่นนะถูกนิดถูกหน่อยอย่ามาบ่น คือเรื่องหวยเนี่ยถูกไม่ถูกไม่ได้อยู่กับเจ้านะเจ้ามีหน้าที่จ่ายนะ อันนี้คิดเอาเองถูกไม่ถูกขึ้นอยู่กับเรา เออซื้อให้มันถูกอย่างเดียวค่ะ นั่นแหละคือประเด็น เป็นเรื่องที่ลำบากใจเหลือเกินจะซื้ออะไรดีล่ะ อืม คุณพี่อันนี้อะไรนะอ่ะโอเคค่ะแม่ ล่ำลา อ่ะขอ บุญ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ